เข้าไปในไลน์นะครับพิมพ์ at toeyhd นะครับนี่แอดข้างหน้า นะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ กดติดตามเพจคุณเต้ยพาเฮงไว้ด้วยนะครับอ่ะใครที่พร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมาทุกคนนะครับใครที่พร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมา ใครที่พร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมาเร็วทุกคน มาจ้ะ เปิดให้ฟรีๆเด้อพี่น้องนะครับ ไม่เอาตังค์ บ่เสียเงินนะครับไม่เสียเงินไม่เสียตังค์ไม่เสียอะไรทั้งสิ้นนะครับเสียแต่ค่าเน็ตนะครับผมให้เสียแต่ค่าเน็ตนะครับค่าเน็ตนะครับสมัครเน็ตมาเบิ่งผมเมื่อนี้นะครับเสียแค่นั้นนะครับ นะส่วนสามตัวนะครับส่วนสามตัวเขาไปเอาในกลุ่มนะ <laughs> สามตัวเข้าไปเอาในกลุ่มนะทุกคนนะ พิมพ์พร้อมมาเลยจ้ะพิมพ์พร้อมมาจ้ะ อ่ะจะเปิดแล้วทุกคนจะเปิดแล้ว ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมนะเพจคุณเต้ยพาเฮงเด้อพี่น้องนะครับเป็นเพจสำรองนะครับเพจหลักนะครับเพจหลักหวยมาแล้วบายคุณเต้ยนะครับคือช่วงนี้ใช้การบ่ได้พี่น้องนะครับ ใส่การบ่ได้พี่น้องนะครับอ่าใครเข้ามาแล้วนะครับขอเก้าอี้คนละหนึ่งตัวมามามาพิมพ์คำว่าพร้อมมาทุกคน เปิดแล้วเปิดแล้วพี่น้อง เปิดแล้วจ้ะ อย่าหลุดเด้อ <laughs> สามพันสองร้อย คนตรงนี้นะครับ สามพันสองร้อย คนตรงนี้อ่ะผมยังรออยู่นะครับ เข้าไปในไลน์เด้อพี่น้อง เข้าไปในไลน์ถามว่าเข้าไปแล้วได้อะไรนะครับเห็นหลายคนเลยถามว่าเข้าไปแล้วได้อะไรนะครับ หนึ่งนะครับที่จะได้นะครับคือหนึ่ง สามตัวตรงนะครับคือหนึ่ง สามตัวตรงนะครับ นะสามตัวตรง นะครับ หมัดเดียวนะครับ ให้ในกลุ่ม นะ ของ ของทุกงวดนะครับของทุกงวดผมจะปล่อยให้ในกลุ่มก่อนเสมอนะครับเพราะฉะนั้นพยานอันก็ นะครับก็รอในกลุ่มนะครับอ่าผมบอกมาไลฟ์สดอย่างนี้นะครับผมเสี่ยง <laughs> ผมเสี่ยงอีหลีนะครับมันหลุดหลุดดูพร้อมนะครับอ่าโดนยิงบ่อยนะครับ อ่ะ ตามนี้เลยทุกคน บ่เป็นเห็นแล้ววะ <laughs> รอสักครู่สักครู่พี่น้อง ครับแป๊บนึง สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ อ่ะ นี่เด้อพี่น้องนะครับ นี่ซองอยู่นี้แล้วนะครับทุกคนนะซองสำนันละนะครับ ใครอยากได้สามตัวเข้าไปเอาในกลุ่มนะ ซองวันนี้นะครับนะ หนึ่งกุมภาสองห้าหกสี่นะครับผมนะ อ่ะ ผมขอ นะครับผมขอ ฟันตัวนี้ ผมขอฟันตัวนี้นะครับทุกคน นะ อ่าผมขอฟันตัวนี้นะครับทุกคนนะ ผมขอฟันตัวนี้ค่ะ ผมขอฟันตัวนี้ครับทุกคนอ่ามากบอพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกที ย้ำก่อนนะทุกคนย้ำก่อน ถ้ามันหลุดนะถ้ามันหลุดทุกคนเข้าไปตอนนี้เลยเข้าไปในไลน์เลยนะครับเข้าไปในไลน์ถ้าไม่มีปัญหาเข้าค่อยเข้ามาดูย้อนหลังนะครับทุกคนเข้าไปในไลน์ เข้าในกลุ่มนะครับพิมพ์ แอท ที โอ อี วาย เอช ดี นะครับอ่ะรีบเข้าไปตอนนี้เลยนะครับหาเทียมมันหลุดนะครับอ่ามันหลุดมีปัญหานี่คือยากเลยนะครับ ขอฟันแปดนะทุกคน อ่า นะครับฟันแปดเจาะตามนี้เลยนะครับเจาะตามนี้เลยนะ เจาะตามนี้เลยนะครับแปดหก แปดสอง แปดเจ็ดนะครับผมนะ แปดหก แปดสอง แปดเจ็ดนะครับดังไม่ดังผมไม่รู้นะครับผมไม่ได้เอาความดังผมไม่ได้เอาเลขดังมาเล่นนะครับคือเลขชอบทั้งนั้นนะครับ คือผมชอบนะครับอ่าผมชอบผมนำมาเล่นนะครับ มักบอพี่น้องมักตัวใดพี่มาเนี่ย ชอบตัวไหนพี่มาหน่อยทุกคน มักบอมักบอ นะครับ <laughs> ชอบไหมเอ่ยชอบไหม อ่า สามตัวนะครับสามตัวนะครับมีให้เราเห็นแล้วนะครับสามตัวมีให้เราเห็นแล้วนะครับทุกคนเข้าไปเอาในกลุ่มนะ เดี๋ยวว่าผมมาบอกอีก ดีว่าดีนะครับดีว่า ดีว่าดีฮอตเมื่อนั้นผม คือสามตัวผมจะไม่ได้ออกมาไลฟ์สดแม่ทุกคนอ่ะ ต่อไปนะครับหมัดเดียวนะทุกคน หมัดเดียวตามนี้ <coughs> หมัดเดียวตามนี้พี่น้อง แคปไว้หน่อย แคปไว้หน่อยครับทุกคน แคปไว้หน่อยครับ อ่าแคปไว้เลยแคปไว้เลยนะ ทุกคนแคปไว้เลยนะครับ ทุกคนแคปไว้เลยนะครับถ้า ถ้ามันหลุดหรือเป็นหรือเป็นยัง นะครับขับมันหลุดหรือตามหาผมไม่เจอนะครับในนี้ไม่มีสามตัวนะครับในนี้ไม่มีสามตัวนะครับทุกคนรู้ดีเอาได้ที่ไหนนะครับ มักตัวใดพี่มานะครับชอบตัวไหนพี่มานะครับ นะ เลขนะครับเลขชุดนี้นะทุกคนเลขชุดนี้ นะครับหนักล่างนะครับ ให้หนักล่างแต่ อย่าลืมนะครับซื้อไว้ทั้งล่าง ทั้งข้างล่างทั้งเทิงแหละพี่น้องนะครับชุดนี้นะสามสามคู่นี้นะครับ ให้เป็นหนักล่างนะ นะครับส่วนตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้นะหกศูนย์หมัดเดียวนะครับ เทิงพี่น้องนะครับ เน้นบนนะครับ นะ ฟันแปดนะครับแปดหกแปดสองแปดเจ็ดนะครับสามตัว สามตัวนะครับสามตัวเข้าไปเอาในกลุ่มนะครับสามตัวเข้าไปเอาในกลุ่ม สามตัวแนะนำนะครับ สามตัวแนะนำ ผมจะให้ในกลุ่ม ให้ไปตัดเล่น นะครับให้ไปตัดเล่นนะครับ นะครับให้ไปตัดเล่น หรือจะ